สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการซ้อมพิธีเปิดนะคะที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเราได้มาซ้อมกันที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นการฝึกผสมระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน ในรหัส Blue Strike 2023 และเมื่อหลังจากเสร็จสิ้นพิธีซ้อมนะคะ เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่อบอุ่นนะคะ ซึ่งก็จะมีชาวจีนโพ้นทะเลนะคะ พี่น้องชาวจีนที่อยู่ในประเทศไทยหรือที่เขาเรียกกันว่าหัวเหรินนะคะ มาเยี่ยมชมกองทัพเรือจีนนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมเรือจีนเรือ 071 ซึ่งเป็นภาพที่ได้รับบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ค่ะและถ้าสำหรับการฝึกนี้นะคะ มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะคะ จอยจะมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ